หนังสือเรียนสาระการประกอบอาชีพ รายวิชา พัฒนาอาชีพให้มีความเข้มแข็ง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเล่มนี้ เรียบเรียงตามโครงสร้างรายวิชา และคำอธิบายรายวิชาพัฒนาอาชีพให้มีความเข้มแข็ง หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื้อหาภายในเล่มได้ปรับปรุงเลือกสรรข้อมูลที่มีความทันสมัยจากแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ เช่น โครงการเลี้ยงสัตว์แบบผสมผสานในเกษตรกรรายย่อย จากการส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์ นอกจากนี้ยังมีอินโฟกราฟิก สรุปเนื้อหาที่ช่วยให้ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและทบทวนเนื้อหาได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีข้อสอบก่อนและหลังเรียนสำหรับเนื้อหาทุกบทเรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถทดสอบความเข้าใจของตนเอง พร้อมปรับปรุงและพัฒนาได้อย่างตรงจุด โดยเนื้อหาของหนังสือจะเน้นไปที่การส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าใจและตระหนักถึงความจำเป็นในการพัฒนาอาชีพของตนให้เหมาะสมกับปัจจัยต่างๆรอบตัว สามารถจัดทำแผนการตลาดและการผลิตให้เหมาะสมกับศักยภาพของธุรกิจของตนเองในแต่ละระยะได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเข้าถึงความต้องการแท้จริงของผู้บริโภคได้อย่างครอบคลุม นอกจากนี้ยังมี คิว อาร์ Code เป็นสื่อส่งเสริมการเรียนรู้ต่างๆที่น่าสนใจ การสแกน คิว อาร์ Code ทำได้โดย หนึ่ง สแกน คิว อาร์ Code ด้วยกล้อง iPhone สอง สแกน คิว อาร์ Code ด้วยแอปพลิเคชัน ไลน์ สาม สแกน คิว อาร์ Code ด้วยแอปพลิเคชันต่างๆ